สวัสดีครับผมจ่าล้ำชาวนา วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมต้นกล้าของไม้เก่าแก่ ของไทยเรานะครับ ต้นใหญ่นะครับคือต้นมะเกลือนะครับ นี่นะฮะต้นมะเกลือรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนเด็กๆนะครับ ต้นที่สองนะครับ ต้นหว้านะครับเพาะจากเมล็ด ต้นหว้าเป็นต้นที่ ถ้าเขามีลูกแล้วนะครับ จะ เรียกนก ได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่านกชอบนะครับ ลูกสีม่วงๆนะครับ รสชาติ ดีฝาดหวาน นะครับ มีเอกลักษณ์ นกก็ชอบคนก็ชอบนะครับ กินแล้ว ลิ้นจะมีลักษณะ ม่วงๆดำๆนะครับ ต้นที่สามคือต้นตะโกนะครับนี่นะครับ วันนี้ นำไม้เก่าแก่ของไทยเรา3ชนิด มาฝากท่านผู้ชมนะครับนี่นะฮะ ดูกันชัดๆนะครับ มะเกลือ ต้นกล้าต้นหว้า ต้นตะโก ขอบคุณท่านการติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีสวัสดีครับ